อืม ก็ยังไม่ค่อยสิสั่งใส่สงกรานต์อยู่เลย สั่งมากินสงกรานต์สั่งมาไว้เหลือกิน เมื่อนั้นลูกซื้อขนมจีนมัน ห้ากิโลกินบ่เบิดกินเบิดประมาณสองกิโลแช่ตู้ไว้ก็ขึ้นละ อือค่ะเราซื้อแบบแห้งเราก็ได้เก็บได้ละ
นี่ก็ถ้วยก็ยังถ้วยละสิบห้าบาทแล้วเสีย
กินบ่เบิดว่าบ่ได้แช่ตู้แล้วทิ่ม ทิ่มไว้ใส่ก็แล้วเนาะ
อืม เพราะว่าอยากเราไปต้มคนเรา
เดือ
ใครที่หดส่วนตัว
โอ้ มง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 
หรือเป็นแถบ
ใครอยู่เจ้าบ่ได้บา
ข่อยติดเลย
ถึงปาดหน่อไม้ถึงหดสวนคือข่อยคันบ่ข่อยเดี๋ยวเฮ็ดสุยาง
อืม ก็หดได้ละหดหวานข่อยก็ว่ามือหดก็มือบ่ไหวแล้วคาไฟอืม
เบ้ยบ่ อืม แล้วว่า สิให้ค่าเฟียงจักบาทก็ให้มาแล้วว่า กันว่าสิบ่เอาก็บ่ได้ เพราะว่าอุ้ยไปเบิ่งเติมกับไปเว้าอีกล้วยกับไปเว้า
เปิดว่าผมล้างค้อนไว้
อืม
ว่าเห็นหัวเราเพียงเขากับอืดเต็มสาง
อืม เออ
เป็นเพราะเพื่อ
คันมันเหลือก็จังไปเอาเนาะ
ให้หัวแม่ให้
อืม
ข่อยบ่เฮ็ดหรอกข่อยขี้ข้านนะข่อยบ่แม่นกุด
อืม
ข่อยก็มีเขา
คุณลุงท้องเฮ็ดเด้อตัวละเธอ
บ่
เออแล้วบ้านบ้านสีบ้านมือนี่บอก
อืม
แล้วปั้นแช่น้ำไปแล้วล่ะแล้วจ่อสร้าง
เฮ็ดช่วงให้มันก่อนอันน้ำแข็งสิ
พอดีเลยนี่
อืม
พอไหนแล้วแล้วดูดมือก่อนคันไม่เฮ็ดอีกอะแจ๋วเลยนี่ โอ้ยข้าวเบิดนาได้สามสิบสอบห่วงห่างเลย ข้าวเจ้าบอรี่
บ่ดีมันติ
อืม เอาพายเมื่อฮอดบ้านนี่เขาสิดาเด้นี่เพิ่นว่า
อืม เป็นหยังขึ้นจำเป็นนี่
เออเพราะว่าปาดมันเขาก็บ่ทันพอสิบห้ามือค่อยนะ
อืม
เอาวักม่วงไปเทไว้อันกลางทง กลางทงแม่บางนะ
อืม
ก็อีแพง จังกลับมาเอา
ค่อยมาเอา
เออว่าไปใส่เขาให้เขามาเอา ไปใส่ผัวอยู่บ้านให้เพิ่นมาเอาบักม่วงให้ที่เทไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเราบ่มาเอาเพิ่นบ่มาเอากราบออกมาเอาเอง มาเอาที่นี่มาฮอด พี่น้องบักม่วงบ่ยังพอหน่วยนะเก็บไว้นะเขาลากเอาหนีเบิดจงไว้ตั้งแต่ผงพี่น้องกับหน่วยเนาเพิ่นบ่เอา เก็บไว้เพราะว่าโตเฮ็ดหมันเอาเมื่อบ่ได้ซั่นเด้พี่น้องเอาเมื่อบ่ได้ก็เลยเทไว้อยากได้อยากได้เมื่อให้ลูกกิน สมัยนั้นมาเก็บบักม่วงอยู่ป่าเนาะพี่น้องเว้าพื้นความเก่า แต่สมัยเฮ็ดหมันว่าซั่นดอก
อยากให้เฮาคือสิตาย
อืม
คือบ่สมจากไร คือจากไรเฮามาเป็นทาส
แมนโพดแมนโพดอืม
วันนี้เฮ็ดจังไรล่ะวัน
อืมเดี๋ยว
น้อยขึ้น
อืม อยากน้ำนอน้อยติ ตาเสียโมมาเจ็บพริกบ่มือนี่นี่ก็เท่าบ่ได้อยู่ได้เซา คนกระติกน้ำคนแล้วนี่แม่นแล้วเรา ได้แล้วพี่น้อง หน่ออ้วนอ้วน นี่ภาพจะย้อนแสงมันก็จะบ่ หน่องามกับสีบ่งาม อืม น่ะ เอาอีกอยู่บ่ก่อนนะ
เสาสุดมันก็สิสิ
อืม หน่อสุดท้ายของเช้านี้ น่ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วสวนนี่พี่น้อง เปิดเบิ่งเด้อ เออ ตัวนะ สวยมากเลย ร้อยอีกสวนตาดิดจะเอาลงมาบวก ในลายได้นี่ สองร้อยอีกละมือนี่นี่ ในลาย เอา ไปจักสอบละตา ตาดีดขึ้นบนกับม้าแล้วพี่น้องโอ้ยได้หลายคือเก่าถ้าเบิ่งว่ามันสิทะลุสองร้อยบ่หวานได้สองร้อยไปปะ อืม เบิ่งตีเนาะ แหนงบ่หลายได้บ้านนี่ เนี่ยเอาเนาะ อุ้ยมีแต่เงาใหญ่ๆตีนใหญ่ๆไป เอาแต่ แต่กูเทียคือจัง สอบอันนี้ยังก็สอบอันยูเรียนี่คือจังมันเท่าไหร่ก็สี่สอบบ่แม่นบ่กูกูมือแม่นบ่ตา น้อยไผน้อยไผมาทิ่มอยู่นี่
ที่อยู่ผมคือบ่
น้อยไผน้อยไผนี่
ค่อยนี่ละ
บ่
แก่อยู่มันเออเขา
อ๋อ เฮ้ยเงินนับเอาคูมือแหนบใส่ถุงใส่ถุงไว้เนาะ แต่ละมือเนาะ
โอ้โหจุ่มเศร้า
ออกแล้ววะ
เมื่อเขาออกอ่ะ
<laughs> ออกว่าหลายดอก อืม
โอ้ยออกหลาย
ออกหน่อไม้บ่พอสอบ
นี่ละมันจะออกหลาย
ออกหน่อไม้บ่พอสอบเอ้ย
นี่เนี่ย
แสนคนละ
อืม สิไปใส่
ไปนี่สหกรณ์
บ่
เออ เออ ก็ดิ
อืม
ไปอยู่น้ำงัว
มันก็ซื้อหอมติ ซื้อหอมก็เจ็ดหมื่นแปดหมื่นพืดลงทุน ก็สิได้บ่แม่นได้เด้อพี่น้องลงทุนเอาแต่ว่าเป็นเอาดัน เออ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งดอก
ปุ๋ยอีก ปุ๋ยก็แพงๆ
อืม
อืม ถ้าเบิ่งเงินพ่อค้ามาลาบหวานสิได้จักกิโลมื้อนี้ ทะลุสองร้อยบ่ เมื่อยคูณเศร้าเงาอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเขียนกิโลพ่อค้ามาแล้วพี่น้องคะแต่เล่นบ่ได้ทาย อิ้ว
ใช่ปะ
เออแนวแนวเพิ่นสิเอาเงินมาให้บ่เอาอ้าวสั่ง เพิ่น
สามสาม ว่าสามสอง ตา
มื้อนี้สิหลุดมื้อนั่นบ่ติ ป๊าด เศร้าละสี่พัน เออ พุ่น พ่อค้าก็บ่เอารถใหญ่มา คนเนาะไม่โอ้ยกูที่โตนมอเตอร์ไซค์ดิ แต่แม่นเนาะ แกโกโก้มาในเปียง
ฉันมางามคน
อืมแต่แม่นแพงเสียไว้แต่ใส่ยามไหน
ย่าน
ห้าสิบ
ไม่เท่าไปหมอ
อืม เออ
เอาไว้เขาไม่เท่าไปหาหมอ
เอาไว้แต่ถ้าไปหาหมอ
แปดสามสอง
รถซื้องามๆ
ใช่ละเนี่ยนี่เนี่ย
อือ เอาแหนงเอาขึ้นแต่แม่ใส่แล้วคงไม่อันนั้น อืม อ้วนน่ะ
สิบห้า
แหนงได้น้อยหน่อยดิสิบห้าโลมือนี่ เอ้ยหลุดสองร้อยป่ะ
สองร้อย
ร้อยแปดสิบ
ได้ร้อยแปดสิบ เออ
เอาปานได
ไปบรรทุกไปเอา
มือสองสามพัน
เนาะ บ่ามือหนึ่ง
บามือหนึ่ง
เอ้ยเงินสามพันเอาบ่ยาก
ตีเป็นมือละพันห้าตีเป็นมือละพันห้า
เออ
ที่เคยแต่ผู้นอนอยู่บ้านผู้นอนอยู่สวนที่ไปนอน
เอ้ย รับทรัพย์รับทรัพย์ดิ
เสียไปแล้วเจ็ดร้อยเหมือนกัน เมื่อนี่ก็ประมาณเครื่องแสน
อ่ามานมือนี่ร้อยแปดสิบกว่ากิโล
ไอ้งัวขึ้นที่เหรอ
น้ำ
เครื่องแสนไม่หวานไปใส่สหกรณ์ในเมื่อนี่
เออจะไปหาก่อน
อืมไป หามากระจายไป
เออ